ช่วงร้านใช้ร้านโชว์กับดีโดเฟรสโก
ร้อนๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมหลบร่มมาร้านพี่แดงนะครับร้านมิสเตอร์ทีนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แดงมาหลบร้อนแบบนี้มีเมนูอะไรแนะนำแบบว่าให้ผมดื่มบ้างไหมครับ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องรับเป็นเมนูสับปะรดโซดาเย็นๆนะคะ
โอ้ยแค่ฟังชื่อก็น่าดื่มเลยนะสับปะรดโซดาถ้างั้นจัดให้หน่อยนะครับ
ค่ะยินดีเลยค่ะ ร้านของเรานะคะจะใช้น้ำหวานเข้มข้นรสสับปะรดมาเทใส่ถ้วย เติมน้ำแข็งแล้วก็เติมโซดา แค่นี้ก็ได้เมนูสับปะรดโซดาเย็นๆนะคะ ดื่มให้หายเหนื่อยแล้วค่ะ
แวะมาหลบร้อนแบบผมได้นะครับร้านนี้มีทั้งเครื่องดื่มนะครับกาแฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวซอยแวะมาที่เดียวอิ่มเลยมิสเตอร์ทีของพี่แดงอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในเคหะร่มเกล้าซอยห้าสิบแปดค่ะ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับน้ำหวานเข้มข้นมอบไปทางร้านไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ส่วนร้านไหนนะครับมีเมนูดีๆนะครับจะเป็นเครื่องดื่มขนมอาหารเบเกอรี่นะครับบอกเรามาเราจะตามไปชิมนะครับ
สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟรสโก ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟรสโก
วันนี้เทปที่สองแล้วของณดอนของเรานะฮะแต่ตอนนี้อยู่วากายาม่าถ้าเกิดมาก็แจกไม้เท้าให้ฟรีแบบนี้นะครับแต่ว่าใช้เสร็จแล้วไปคืนเขาด้วย คือผมสงสัยจะแจกไม้เท้าแหละครับเพราะมันต้องสูงแน่ๆต่อ พวกเราไม่ยอมเราจะสู้ ถึงแล้วจ้า ขึ้นไปดูวัดแล้วลงมาดูน้ำตกบอกตรงๆว่าตอนนี้นอกจากบรรยากาศที่สวยงามแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้รับคืออะไรไหมครับครับขาสั่น เตรียมตัวสู้กันหนึ่ง สอง สามไปนะไปครับพี่ไปนะปล่อยนะดอนไปก่อน มาถึงแล้วครับที่วากายาม่านี่ก็มีตลาดปลานะคุณผู้ชมครับ ณดอน
ครับ
ถ้าจะกินหอยเนี่ยแนะนำอันนี้เป็นซูชิหอยเม่นกับไข่ปลาแซลมอนที่นี่สดมากนี่เลยอ้าวหนึ่งสองสาม เอาตามมาพาณดอนไปดูชะง่อนหินย้อยครับต้องลงเข้าไปสามสิบหกเมตรลงลิฟต์เลยนะฮะ เป็นที่หลบภัยในสมัยก่อนเนี่ยคือโจรสลัดชาวประมงที่ออกไปหาปลาแล้วเวลาเจอพายุมาเนี่ยนะครับก็จะมาหลบอย่างเงี้ยนะฮะ ดาบานาโนเซโตะนะครับเป็นสวนดอกไม้ที่มีดอกบ๊วยบานนะฮะครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอ้มันสวยงามมากคุณผู้ชม ยอดเป็นไงนะดอน
ครับผม
ถ่ายรูปเพลินเลย
โอ้โหพี่มากกว่าร้อยเมตรอีกนะ
นู่นถึงนู่นเลยนะ ตกตอนนี้ต้องเฉลยคุณผู้ชมแล้วล่ะว่าทำไมณดอนเป็นผู้โชคดี
ครับผม
นะครับจริงๆแล้วณดอนเนี่ยนะครับขับรถดูแลทีมงานตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็รายการปลดหนี้ด้วยที่อยู่กับผมมาทั้งหมดสิบเจ็ดปีวันนี้ก็เลยขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับตอบแทนคนขับรถที่แสนดีของเราแล้วก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นการทำให้ณดอนมีความสุข
ครับผม ครับ
นะครับกับทริปญี่ปุ่นนี้
ครับ
นะมีความสุขไหมครับ
โอ้สุขใจจริงๆครับ
ยินดีนะครับที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวเนี่ยทำให้ณดอนมีความสุขแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ดูแลทีมงานมาตลอดสิบเจ็ดปีเอ้ากินชาบูเลยครับ ต้องขอบคุณ Quality Express นะครับขอบคุณ Dido Fresco นะครับที่ทำให้เราได้มาเที่ยวดีๆแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ
เพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ดีโดชนิดใดก็ได้แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาทางข้อความหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก
วันนี้ต้องขอบคุณร้านชาบูชาบู ดี เอ็กซ์ มากเลยนะครับอยู่ซินไซบาจินะครับคุณผู้ชมชั้นหกตึก เอช แอนด์ เอ็ม นะครับวันนี้ผมก็เลยมีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโกจากเมืองไทยนะครับมามอบให้ร้านนี้เอาไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับมอบให้กับตัวแทนร้านนะครับคิตาโนะซังครับน่ารักไหมครับเรียกกันต่อไซมา
ดีใจสุขใจตื้นตันใจทุกสิ่งทุกอย่างปนกันมาหมดขอบคุณทีมงานตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็พี่ตีขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆครับที่ที่ให้โอกาส